วันนี้เราอารมณ์ดีมากเลย มีแต่เรื่องตลกแต่เช้าเลย ดูเขียนตาสีแดง <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่เราขำจริง เมื่อเช้านี้เธอโทรมา คุณคู่สมรส <laughs> คุยกันไปแป๊บหนึ่งด้วย แล้วก็มีเรื่องตลก พวกแคปชั่นคอมเมนต์ในเฟซ นั่งขำน้ำตาไหล ยังไม่ได้เริ่มงานเลยมัวแต่นั่งขำ เริ่มแล้วแหละ งานที่มันไม่ใช่แบบใช้สมอง เช็คเช็คนู่นนี่นั่นเรียงของอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แบบจะต้องเริ่มเอกสารอะไรเงี้ยยังไม่ได้ทำ <laughs> เดี๋ยวพี่ขำอยู่ แล้วแกะหน้าเป็นแผลสบายใจ <laughs> วันนี้ตลก ตลกยาวจนสิบโมงเลย ถือว่าเป็นอะไรดีๆของเช้าวันนี้ เดี๋ยวต้องสั่งข้าวอีก วันจันทร์ไปบริจาคเลือดนะฮะ โอเค บริษัทตื่นมาวันละแต่เช้า สิบเอ็ดโมงครึ่งพอดี ทำฉันอารมณ์เสียน้ำตาไหลด้วย ไม่ชอบ ไม่ได้ทิฐิอะไรทั้งสิ้นแต่ไม่ชอบ ถ้าไม่มีการปรับปรุงก็จะเดี๋ยว ฉันให้โอกาสคนมาเยอะมาก แต่ถ้าหมดการให้โอกาสก็แปลว่าไม่ให้เลย พูดอะไรก็พูดไป แต่ตอนนี้ใจยังไม่โอเค ไม่น่าร้องไห้มันเห็นเลย แต่มันโกรธน้ำตามันไหล แค่นี้ หัวเราะเยอะ ร้องไห้เยอะ เป็นคนสุดทุกเรื่อง ข้าวยังไม่ได้กิน โอ้ กลายเป็นกินไม่ลงเลย น้ำตาหลุดหมดเลยอ่ะ ไม่สวยแล้ว ฮึบ อ่อนแอจังเลยนะ ฮึบจิฮึบ โอ้โห แก้มหนูมันยุยจริงๆ ไม่รู้ว่าบอกมันเล็กหรือว่าหนูมันใหญ่
ไม่จมแล้วไม่จม
เออ มันดีด ขามันคือขาท่าว่ายน้ำที่ตอนเราอุ้มมันก็คือท่าว่ายน้ำ โอ้ยได้สระว่ายน้ำใหม่ มันมีแค่ที่เรามันจะต้องคาบกิน มันสนุกไหมนะลูก มันสนุกไหมคะเนี่ย
โอ้นี่มันจริง น้องเมียค่ะ
เมียค่ะ สนุกไหมลูก
สนุกไหมลูก
ดูทุกคนลุ้น ดูดูดูกำลังขวัญกำลังใจของนิยา ไม่ได้พาคนป่วยมาหาหมอนานมาทำหน้าที่คุณลูก ไปตรวจสุขภาพเองจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเมษาจะต้อง เจาะเลือดอีกก็เลยพามาหาหมอหน่อย เรียบร้อย ถึงบ้านแล้ว ไปเล่นกับตัวน้อยพาแม่ไปหาหมอ แล้วส่งตัวน้อยเข้านอนกับมืดเลย ปอกผลไม้ ให้คนเฒ่ากินวันนั้นควานเม็ด อะไรวะ มะยงชิดอ่ะเขาชอบ วันนี้ก็เลยได้ปอกนู่นปอกนี่เอามะม่วงเอาอะไรไปให้กระปอกไว้ให้กินด้วย แตงโมแตงโม ใส่กระป๋องไว้ให้กินหมด กลับมาพี่เขาเปิดติดไฟไว้ให้รอบบ้านเลยนะ เสาก็ติดแล้ว หลังคาก็ติดแล้ว สว่างปลอดภัยทั่วบ้าน อาจารย์ก็โทรมาถามความปลอดภัย ดีใจ นี่ก็แกะจนหน้าเยินมาละ นอนหลับสนิทได้ ฝันดีนะจ๊ะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะ ยิ้มยิ้มอีกหนึ่งวัน